สวัสดีครับ ผมนาย Puttipong Naumduang วันนี้ผมจะมานำเสนอหัวข้อ thesis ในชื่อ การศึกษาและการออกแบบชุดเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่ง จากกะลามะพร้าวสำหรับบ้านพักอาศัยนะครับ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ซึ่งปัจจุบันของเราเนี่ยเกิดปัญหาเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด-19 เนี่ยทำให้ส่งผลกระทบต่อราคาและความต้องการของมะพร้าวเนี่ยเพียงแค่ต้นปีของ 2563 เพียงเท่านั้น ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยราคามะพร้าวเนี่ยกลับเพิ่มสูงขึ้น และก็มีความต้องการเป็นอย่างมากเลยตลอดทั้งปีนะครับ ผมจึงได้มองเห็นข้อดีตรงนี้ในการที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับมะพร้าวให้มีมูลค่าและมีความต้องการสูงขึ้น ซึ่งในละแวกที่พักอาศัยของผมนั้นได้มีโรงงานแปรรูปกะทิเมื่อเสร็จกระบวนการแล้วมักจะเหลือเศษของกะลามะพร้าวและเศษใยมะพร้าวเนี่ยเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะถูกนำไปเผาเพื่อที่จะทำถ่านทำให้เกิดมลภาวะสภาพแวดล้อมใกล้เคียง วัตถุประสงค์ในการศึกษา 1 เพื่อที่จะต่อยอดและเพิ่มมูลค่าให้กับราคามะพร้าวในปัจจุบัน 2 เพื่อแปรรูปเศษกะลาและใยมะพร้าวให้เกิดประโยชน์มากกว่าการเผาทำลาย ซึ่งเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมใกล้เคียง 3 เพื่อเป็นแนวคิดในการนำวัสดุที่เหลือใช้เนี่ยมาแปรรูปให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอบเขตในการออกแบบนะครับของชุดเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งมีทั้งหมด 4 ชิ้นนั่นก็คือ 1. โต๊ะกลางหรือ Coffee Table 2. โคมไฟ 3. พรม และ 4 คือแจกันครับ ผลิตภัณฑ์ข้างเคียง แนวทางและแนวคิดในการออกแบบที่จะนำกะลามะพร้าวนะครับมาเป็นวัสดุหลักในการออกแบบ เกิดมาจากในยุคปัจจุบันมีผู้คนจำนวนมากเนี่ยเริ่มหันมารักและก็สนใจในการใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมของเรามากยิ่งขึ้น และปัญหาโควิด-19 ในปัจจุบันเนี่ยที่ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องกักตัวแล้วก็อยู่ในบ้านเนี่ยผมได้มองถึงจุดข้อดีของปัญหานี้ คือการที่พวกเราเนี่ยได้กลับมาใช้เวลาร่วมกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง ผมจึงได้เลือกชุดเฟอร์นิเจอร์ทั้ง 4 ชิ้นเนี่ยที่อยู่ในห้องนั่งเล่นเนี่ยเพื่อแสดงออกถึงการอยู่ร่วมกัน
การทดลองวัสดุโดยการนำปูน ใยมะพร้าว และวัสดุเหลือใช้อื่นๆ ได้ผลสรุปว่าใยมะพร้าวมีส่วนช่วยให้ปูนมีความเหนียวยึดเกาะกันมากขึ้น และมีน้ำหนักที่น้อยลง ส่วนการทดลองในการถักใยมะพร้าวนั้น ก็ประสบผลความสำเร็จสามารถถักออกมาได้ในรูปแบบของเชือก เพื่อที่จะนำไปคิดต่อในส่วนของการออกแบบพรม ไอเดียสเก็ตของ Coffee Table ได้แนวคิดที่เน้นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ทำให้รูปแบบของท็อปโต๊ะมีแรงบันดาลใจมาจากระบบท่อลำเลียงน้ำและอาหารของเซลล์พืช และตกแต่งด้วยการนำกะลามะพร้าวมาจัดวางในรูปแบบของโมเสกและเรซิน จากแนวคิดโคมไฟที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดวงอาทิตย์ และแจกันได้แรงบันดาลใจมาจากรูปแบบผลผลิตทางธรรมชาติ โดยจะใช้ผลการทดลองในการขึ้นรูป และตกแต่งด้วยกะลามะพร้าวในรูปแบบของโมเสกเช่นกัน พรม มีแนวคิดมาจากลายของผิวน้ำ และเซนนิต คือการถักเส้นใยแห้งหรือหญ้าจากวัฒนธรรมของโอเชียเนีย เป็นสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิม จึงมีแนวคิดที่จะนำใยมะพร้าวนั้นมาถักเป็นพรมที่มีลวดลายสวยงามอีกด้วย